สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ก็มาพบกับสมพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สมพรก็จะมา ต้มก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี เส้นก๋วยเตี๋ยว กระดูกหมู ลูกชิ้นหมูบด หลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ยังไม่ได้ลวกนะคะ กระดูกหมู เราก็ไปทำกันเลยนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ต้มกระดูกหมูก่อนนะคะ ต้มทิ้งไว้ให้เปื่อยนะคะ เมนูนี้ก็กินกันทั้งบ้านเลยนะคะ กินกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็จะเป็นต้มหม้อใหญ่ เราก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ อันนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่หมูบด ที่เรา ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้นะคะ เราก็อย่าเพิ่งไปคนมันนะคะ ปล่อยให้เดือดอีกครั้งนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ อันนี้นะคะ เดือดแล้วนะคะ หมูก็จะ ลอยขึ้นมานะคะ แสดงว่าหมูนี่สุกแล้ว เราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ กินในครอบครัว บางทีเราอาจจะเบื่อข้าว กินข้าวทุกวันนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็น ต้มก๋วยเตี๋ยวกิน เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำใส น่ากินมากๆเลยนะคะ เราก็จะปรุงใส่น้ำปลา ใส่ผงปรุงรส ตามความชอบเลยนะคะ กระดูกหมูที่เราต้มก็เปื่อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะต้มน้ำลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เมื่อน้ำเดือดเราก็ใส่เส้น ลงไปเลยนะคะ เราไม่ต้องลวกนานนะคะ เดี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวจะเละได้นะคะ ใส่ลงไปแป๊บเดียวเราก็เอาขึ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะได้แล้วนะคะ เส้นจะนิ่มมากเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วเส้นที่เราลวก ก็จะมีถั่วงอกที่ลวกแล้วนะคะ ต้นหอมผักชีที่เตรียมไว้นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีเครื่องปรุง จะมีพริก มีมะนาว มีน้ำตาล ที่บ้านเพื่อนๆก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆชอบรสไหนเราก็มาปรุงตามใจชอบเลยนะคะ น่ากินมากๆเลย อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ นี่ เพื่อนๆก็ทำกินกันนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ